รางวัลนี้เป็นเกียรติกับชีวิตของนักแสดงคนหนึ่งมากๆจริงๆค่ะ ชีวิตในวงการของเบลนะคะ มันไม่ได้มาแบบสวยหรูหรือว่าโรยมาด้วยกลีบกุหลาบค่ะ ถ้าเปรียบเป็นม้าแข่งเบลก็เหมือนเบลไม่ใช่ตัวเต็งเลยอะค่ะ เบลต้องลุ้นทุกสนามว่าแบบเบลจะได้ลงแข่งหรือเปล่า สนามนี้เราจะได้แสดงฝีมือให้คนเห็นไหม คือมันเป็นแบบนั้นมาตั้งตอนเริ่มต้นนะคะ คือเบลไม่ใช่เบลที่ทุกคนเห็นว่ามีชื่อเสียงหรือว่าเป็นที่รักอย่างที่ทุกคนเห็นกันทุกวันนี้ ตอนแรกที่เบลเข้าช่องมาเบลเป็นเด็กฝึก เบลต้องนั่งรถตู้จากธรรมศาสตร์รังสิตนะคะ เข้ามาที่ช่องสามพระรามสี่ เป็นเวลาหลายวันต่อสัปดาห์ค่ะ เพื่อที่จะเรียนรู้แล้วก็รอโอกาสนะคะ จนได้ละครเรื่องแรกค่ะ เบลไม่ได้เริ่มต้นด้วยการเป็นนางเอก แต่ว่าเบลเป็นนางร้ายค่ะ ในเรื่องรอยมารนะคะ ตั้งแต่ปีห้าสี่ และหลังจากนั้นก็ได้ขยับขึ้นมาเป็นนางรองละครเย็นนะคะ เรื่องตะวันยอดรักค่ะ จนเบลได้ ขึ้นมาเป็นนางเอกนะคะ ละครหลังข่าวเรื่องแรกก็คือเรื่องพรพรหมอลเวง สุภาพบุรุษจุฑาเทพคุณชายพุทธิพัฒน์ เรื่องนี้ของพี่แหม่ม เบลก็ cast อยู่เป็นปีเหมือนกันนะคะ กว่าจะได้บทกรองแก้วค่ะ แล้วหลังจากนั้นผู้จัดหลายๆท่านก็ได้ให้โอกาสเบลเรื่อยมานะคะ จนมาเพลิงบุญค่ะ ก็เป็นละครดราม่าเข้มข้นนะคะ ซึ่งปีนั้นก็เรื่องนี้ได้เรตติ้งอันดับหนึ่งของช่องสาม เรื่องนี้ถ่ายพร้อมกับบุพเพสันนิวาส อันนี้ก็เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตของเบลเลยที่เบลได้มาเป็นอเจ้าของทุกคนนะ งานแสดงภาพยนตร์เบลก็ไม่ได้เริ่มต้นที่การเป็นบทนำเลยนะคะ พอได้เป็นบทนำเรื่องนั้นก็ไม่ได้ฉายอีกค่ะ ที่เบลเท้าความมาทั้งหมดนะคะ สิ่งที่เบลอยากจะบอกทุกคนคืออาชีพของเบลอะ ไม่ได้แตกต่างจากอาชีพของทุกคนเลยค่ะ มันไม่ได้มีแต่ความสวยงามนะคะ มันมีทั้งความผิดหวัง ความพยายาม มีการฝึกฝนซ้ำแล้วซ้ำเล่าค่ะ มีคำดูถูก มีคำวิจารณ์ มีการอดทนรอ ซึ่งตั้งแต่วันแรกที่เบลได้เป็นเด็กฝึกช่องสามจนบุพเพสันนิวาส on air เบลใช้เวลา แปด ปี แล้วจากตั้งแต่วันแรกที่ได้มาเป็นอาชีพนักแสดงนะคะ เบลใช้เวลาจนถึงวันนี้ที่มาเป็นเบลล่าคนนี้ทั้งหมด สิบสี่ ปีค่ะ เบลไม่ต่างจากทุกคนเลยค่ะทุกคน คนเราไม่ได้สำเร็จตั้งแต่ก้าวแรกนะคะ แต่ว่าบางทีมันอาจจะสำเร็จที่ความพยายามครั้งที่ร้อยด้วยซ้ำ บางครั้งความพยายามก็ไม่พอก็ต้องมีโชคด้วยค่ะ แต่เบลเชื่อว่าถ้าเราตั้งใจ ถ้าเรามุ่งมั่น และเราพร้อมอยู่เสมอค่ะ จุดเปลี่ยนที่เข้ามาในชีวิตเรา เราจะพร้อมคว้ามันทันทีค่ะ อย่าให้คนอื่นมาบอกว่าเราทำไม่ได้ อย่าเอาคำดูถูกหรือว่าการกลั่นแกล้งมาบั่นทอนจิตใจของเราค่ะ แต่ว่าคุณจงใช้พลังนั้นในการขับเคลื่อนตัวคุณ แล้วถ้าวันไหนที่เราได้ลงสนามนะคะ จงวิ่งให้สุดกำลังเลยค่ะ ไม่ต้องไปแข่งขันกับใครค่ะ แต่ว่าเราแค่ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ ในสิ่งที่ไม่มีคนมองเห็น ความตั้งใจนั้นมันจะส่องแสงออกมา แล้วมันก็จะเป็นวันของคุณค่ะ เบลขอขอบคุณประชาชนคนไทยทุกๆคนรวมถึงทุกประเทศด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่เคยได้ชมผลงานของเบล ขอบคุณนะคะที่สละเวลาดูมันและขอบคุณที่รักกันค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันหล่อหลอมให้เบลกลายเป็นเบลล่ารานีแคมเปญในวันนี้ ขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆค่ะ
กับรางวัลอันทรงเกียรตินี้ครับรางวัลเกียรติยศสาขาละครทรงคุณค่าตลอดกาล